ใส่ข้างบนไปเลยครับ แล้วเราก็มาปิดฝาตุ๋นต่ออีกสักยี่สิบนาทีนะครับ นี่ก็คือผักที่เราเคี่ยวจากหลังจากปรุงรสไปแล้วยี่สิบนาทีนะครับ นี่ครับ กระดูกหมูเราก็จะเปื่อยพอประมาณนะครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องจับฉ่ายสายเหน่อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีทำกะหล่ำปลีตุ๋นซี่โครงอ่อนเห็ดหอมนะครับ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีนี่ครับซี่โครงอ่อน ซื้อยกเส้นนะครับ อันนี้น้ำหนักเจ็ดขีด กะหล่ำปลีเราใช้สองหัวนะครับทำหม้อใหญ่เลย แล้วก็นี่ครับ เห็ดหอมสด หรือใครจะใช้เห็ดหอมแห้งก็ได้นะครับ แล้วต้องนำมาแช่น้ำก่อน ถ้าเห็ดหอมสดก็ใช้ได้เลย แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็ใช้คนอร์ก้อนนะครับ ช่วยทำน้ำซุปสองก้อน เดี๋ยวเครื่องปรุงอื่นเราก็บอกในระหว่างคลิปแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำกระเทียมของเรามาบุบก่อนนะครับ วางกระเทียมแล้วก็ใช้สากกดตรงนี้เลย กดให้กระเทียมแตกนะครับ หรือใครจะปอกเปลือกก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ปอกเปลือก กดอย่างนี้เลย นี่ครับ กระเทียมก็จะแตกพอประมาณครับ แล้วเราก็มาตั้งหม้อแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ตั้งหม้อแล้วเราก็ใส่น้ำเลยครับ เราจะตุ๋นกระดูกหมูก่อนนะครับ เพราะเราจะตุ๋นให้กระดูกหมูเปื่อยไปสักระยะหนึ่งก่อน แล้วเราถึงจะใส่ผักตุ๋นไปด้วยกันครับ นี่ผมใส่น้ำไปหมดขวดเลยครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ แล้วเราก็ใส่กระเทียมที่เราบุบเรียบร้อยแล้วลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระดูกหมูที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ไปตั้งแต่น้ำยังไม่เดือดเลยครับ ใส่ได้เลย แล้วเราก็มาใส่คนอร์ซุปก้อนรสหมูนะครับ สองก้อน แล้วก็ปิดฝาเคี่ยวด้วยไฟกลางๆนะครับ ตุ๋นไปก่อนสักครึ่งชั่วโมงครับ เคี่ยวแล้วเราก็ทิ้งไปเลยนะครับ ครึ่งชั่วโมง ช่วงระหว่างรอตุ๋นหมูนะครับ เราก็มาหั่นผักกะหล่ำของเรา รอไว้เลยนะครับ ก็คือ สำหรับคนที่ไม่เคยนะครับ เราก็แบ่งครึ่งก่อน แล้วเราก็ปาดหรือว่าลอกอันที่ไม่สวยออกทิ้งไปนะครับ ตกแต่งก่อน แต่เมื่อเหลือแต่ว่าอันจะสวยแล้วเราก็แบ่งนี่ครับ ดูแกนกลางแล้วเราก็แบ่ง กะหล่ำปีนี้เลือกลูกที่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เอาลูกกลางๆ ลูกกลางๆหรือลูกเล็กก็ได้ครับ จะได้ดูน่าทาน หั่นให้ติดแกนกลางเลยนะครับ แล้วเราเอากะหล่ำปีที่หั่นแล้วนะครับ มาแช่น้ำ เพราะว่าเราไม่ได้ เปิดเปลือกมันทั้งหมดนะครับ เราต้องแช่น้ำเพื่อทำความสะอาดไปก่อน เราเปิดน้ำใส่ให้ท่วมเลยครับ แช่ทิ้งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวสักพักให้หมูเปื่อยแล้วเราค่อยใส่ครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่ตอนหมูเปื่อยเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เราเคี่ยวกระดูกหมูของเรามาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเอาผักใส่กันนะครับ นี่คือกระดูกหมูที่เคี่ยวมาแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ คือใครต้องการเปื่อยแบบมากๆก็เคี่ยวเกินครึ่งชั่วโมงไปก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยมาใส่ผัก เราก็จะมาใส่กะหล่ำปีเลยนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันพองมากเกินไปก็สามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย ถ้าชอบกินน้ำเยอะก็เติมน้ำไปเยอะได้ แล้วก็ปรุงรสให้เข้มข้น ตามให้ถูกปากเลยครับ ที่เราก็ใส่กะหล่ำปีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาต่อด้วยใส่เห็ดหอมครับ เราก็มาใส่เห็ดหอมกันต่อเลยนะครับ คือโรยข้างบนได้เลย ใส่ข้างบนไปเลยครับ ถ้าชอบปริมาณมากก็ซื้อมาใส่เยอะๆเลยนะครับ อันนี้เราก็ใส่แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกัน เราก็ปิดฝารอไปเลย ปิดฝาแล้วให้ผักมันยุบตัวอีกแป๊บนะครับ เราค่อยมาปรุง เคี่ยวต่ออีกสักสิบนาทีครับ หลังจากที่เราเคี่ยวผัก จากที่ใส่ผักทิ้งไว้แล้วประมาณสิบนาทีนะครับ เราก็จะมาเริ่มปรุงกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงเลยเลยครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ เราจะมาใส่ซีอิ๊วขาวก่อน การตุ๋นผักหรือว่ากระดูกหมูรอบนี้นะครับ เราจะใช้ความเค็ม ความเค็มจากซีอิ๊วขาวเลยนะครับ ก็คือใส่ไปเลย ลองใส่ แล้วก็กะนะครับว่าประมาณไหนจะเค็ม บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ แล้วก็ มาใส่ผงชูรส ท่านที่ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่สำหรับผมผมจะติดผงชูรสนะครับ ใส่พอประมาณนะครับผงชูรส แล้วก็เราจะใส่น้ำตาลทรายนะครับ ช่วยเพิ่มความหวานนะครับ อันนี้หม้อใหญ่ผมก็กะมาประมาณสัก หนึ่งทัพพีแล้วกันครับ ใส่ไปเลย แล้วเราก็มาปิดฝาตุ๋นต่ออีกสักยี่สิบนาทีนะครับ เราปิดฝาแล้วเราก็ตุ๋นต่ออีกสักประมาณยี่สิบนาที เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่เราปรุงรสกันไว้ แล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งเคี่ยวอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เรามาดูกันว่าในหม้อเราจะ เป็นแบบไหนนะครับ นี่ก็คือผักที่เราเคี่ยวจากหลังจากปรุงรสไปแล้วยี่สิบนาทีนะครับ นี่ครับ กระดูกหมูของเราก็จะเปื่อยพอประมาณนะครับ นี่รวมๆเวลาแล้วเราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงพอดีนะครับ ในการเคี่ยว ถ้าน้ำแห้งเกินไปนี่ ก็สามารถเติมน้ำได้นะครับ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มให้เข้มข้นให้ถูกปาก ตามที่เรากินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตักให้ดูนะครับว่า หมูจะเปื่อยขนาดไหน นะครับ ผักเรา ผักครึ่งชั่วโมงครับ ก็จัดว่าเปื่อยแล้วนะครับ เห็ดหอม นี่นะครับ เราจะมาสับหมูให้ดูกันนะครับ ว่าเปื่อยไม่เปื่อยนะครับ นี่นะครับ แค่เคี่ยก็หลุดออกจากหนังเลยนี่ หนึ่งชั่วโมงก็เพียงพอครับ ใช้ไฟ อันนี้ใช้เตาแก๊สปิกนิกนะครับ แต่ท่านที่ใช้เตาแก๊สบ้านก็แล้วแต่ครับ ดูความเปื่อยตามความต้องการเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่นะครับ หมูเปื่อยๆเลยครับ ใช้เวลาเคี่ยวหนึ่งชั่วโมง อืม แต่เปื่อยมากนะครับ แต่กระดูกก็ยังแข็งอยู่ ผักนะครับ อืม ผักโอเคนะครับ หนึ่งชั่วโมง ถ้าใครต้องการหมูแบบเปื่อยมากๆ ก็เคี่ยวให้เกินหนึ่งชั่วโมงไว้นะครับ เอ้ย เคี่ยวให้เกินครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยใส่ผักนะครับ ตอนนี้ผมเคี่ยวหมูมาประมาณครึ่งชั่วโมง อืม ส่วนรสชาติความเค็มนะครับ ถ้าใครต้องการความเค็ม ให้ใช้ซีอิ๊วขาวเพิ่มเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำปลา เพราะตุ๋นพวกนี้ในสูตรของผมนะครับ จะใช้ความเค็มจากซีอิ๊วขาวเลย แล้วสำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ กดแชร์กันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเมนูต่อไปครับ ถ้าใครถูกใจเมนูนี้ช่วยช่วยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ